ดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนโอมแกะ วันนี้เราจะมารีวิวล้อรถนะ เพราะเราแกะยากนี่นะ
อืม
ถ้าบาถึงให้หน่อย
ก็แกะเองสิ
พี่แกะให้หน่อยครับ
ครับ ไหน
อ่ะแกะดูสิ
ลุงนะได้รถอะไรอ่ะ
ดูมันจะเป็นยังไงนะเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้นอ๋อแกะยังไง
ได้ให้พิมพ์แกะกัน
อุ้ย
โอ้ยว้ายเฟอร์รารี่อะ
สวยไหม
สวยเฟอร์รารี่อ่ะทุกคน
สวยดู
เลยโอ้โหผมได้เฟอร์รารี่เหรอครับผม
ใช่ครับ
อ่าแล้วอีกอันหนึ่งเราได้อะไร
อีกอันหนึงอยู่ไหนนี่ไง
ไหนสวยไหม เป็นสีอะไรบ้างอธิบายสีมีมีเป็นยังไงบ้างลูกเฟอร์รารี่อ่ะ
มันเป็นแบบไม่ใช่เฟอร์รารี่จ้า มันเป็นรถดับเพลิงที่เมตา
ใช่อันนี้เป็นยังไงบ้างลูกสวยไหมเฟอร์รารี่
สวยอยู่แต่มันนั่งได้สองคนเก็บไว้
เหรอเป็นยังไงบ้าง เหรอ
คือเย็นมาก
เหรออ๋อ
อีกอันหนึงคืออะไร
อุ๊ยไอ้เหี้ยตกเลย
อุ้ย
โอ้ยอะไรเอิมแชม
เอาเอาอยู่ข้างล่างเร็วอะไรคะ
แชมแชม
ผมได้อะไรมาเนี่ย
ไหนข้างล่างคืออะไรอ่ะ
เย้รถดับ เอาเอานะขึ้นให้หน่อย จะอ่านดูว่ามันได้รถอะไร
มันยังมันเกิดตัวหน่อยได้เหยียงเพียงหน่อย
อีกอันนึงได้รถหลับเพลิงแล้วปะ
โอเคครับผม
นี่สวยมึง สวยดิเจ
โอเค แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย เสร็จแล้วครับ
บายบาย
บ๊ายบา ย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ